สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะก็จากคราวที่แล้วผมได้แนะนำตัวตู้แอมมินิตัวนี้ไปแล้วนะครับผมนะก็วันนี้นะครับก็จะมีทดสอบเสียงให้ฟังด้วยนะครับผมนะก็ตู้แอมตัวนี้นะครับมีเสียง clean นะครับมีเสียงแตกให้ด้วยนะครับผมจะเป็นตู้แอมพกพาขนาดเล็กนะครับผมนี่เลยนะครับสามารถใส่ถ่าน 9 โวลต์ได้หรือจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ก็ได้นะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะก็อยู่ที่ราคา 990 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูเสียงท้ายคลิปกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับผมนะตู้แอมจิ๋วนะครับผม ตอนนี้ก็มาลองที่เสียง clean ก่อนนะครับผม ต่อไปก็มันจะมีเสียงแตกด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะครับผม ครับผมก็เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม